สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเตยอีกเช่นเคยนะคะ กับ ThaiDBA กับเจ้าตัว MySQL นะคะ ค่ะและในคลิปนี้นะคะ เตยก็จะมาสอนเกี่ยวกับ numeric function หรือการใช้ฟังก์ชันตัวเลขนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปถึงการใช้ฟังก์ชันตัวเลขนะคะ เตยก็อยากจะมาแนะนำนะคะ การเปลี่ยนรูปแบบของข้อมูลจากตัวหนังสือที่เป็นตัวพิมพ์เล็กให้เป็นพิมพ์ใหญ่ จะใช้คำว่า ucase นั่นเองค่ะ อย่างในตัวอย่างนี้ เตยจะยกตัวอย่างการ select ข้อมูลโดย select ตัว first name ขึ้นมาโดยเปลี่ยนจากตัว first name ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กให้เป็นตัวใหญ่โดยการใช้ฟังก์ชัน ucase นะคะ เขียนแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้การ select ข้อมูลโดยเปลี่ยนจากณัฐวัฒน์ตัวพิมพ์เล็กนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดอย่างภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้ฟังก์ชันตัวเลขนะคะต่างๆนะคะ โดยเริ่มจาก div นะคะ ก็คือตัวหาร โดย ยี่สิบสาม หาร หก จะได้ประมาณ สามจุดแปดสาม นะคะ แล้วการหารในรูปแบบ div นะคะ คือการหารปัดเศษจะเอาแค่จำนวนเต็มเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ออกมาอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้การหารปกติทั่วไป ยี่สิบสาม หาร หก ก็จะได้ สามจุดแปดสาม นะคะ อย่างในภาพนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันลบบวกนะคะ ตามลำดับเลย ที่น่าสนใจอันต่อไปก็คือฟังก์ชันคูณนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันคูณนะคะ โดยเราจะสร้างชื่อให้มันนะคะ เราไม่ได้สร้างได้แค่ฟังก์ชันคูณอย่างเดียวนะคะ ฟังก์ชันอื่นก็สร้างได้เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเขียนว่า ยี่สิบสาม บวก หก หรือ ยี่สิบสาม ลบ หก ได้เท่าไหร่ เราก็จะให้ใส่คำว่า as ลงไปนะคะ เป็น select ยี่สิบสาม คูณ หก as โดย add ชื่อคอลัมน์เข้าไปนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ชื่อหัวคอลัมน์ออกมาเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันเปอร์เซ็นต์คือการแสดงผลเศษของค่าที่เราคำนวณนะคะ โดย ยี่สิบสาม เนี่ย หาร หก มันจะได้ สาม ถูกไหมคะ โดยถ้ามองกลับกัน เราเอา สาม ไปคูณ หก มันก็จะได้ สิบแปด แล้วเศษที่ออกมาก็คือเศษ ห้า เมื่อเราบวกไปอีก ห้า ก็จะได้ ยี่สิบสาม เท่าเดิม ต่อไปเป็นฟังก์ชัน mod นะคะ ฟังก์ชัน mod ก็คือฟังก์ชันเดียวกับตัวเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ คือการหารและแสดงผลเป็นเศษนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน floor นะคะ ก็คือการหารแล้วเอาแค่จำนวนเต็มนั่นเองค่ะ ก็คือการที่เราใส่ฟังก์ชัน floor เข้าไป ยี่สิบสาม หาร หก ก็จะได้ สาม นั่นเองค่ะ ต่อไป round ก็คือการปัดเศษค่ะ ฟังก์ชัน round นะคะ จะใช้สำหรับการปัดเศษ ซึ่ง ยี่สิบสาม หาร หก เนี่ย มันได้ สามจุดแปด ถูกไหมคะ แปด มากกว่า ห้า เขาก็จะปัดขึ้น ก็จะเป็น สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชัน random ค่ะ ฟังก์ชันนี้จะเปลี่ยนค่าทุกครั้งที่เรากดรันนะคะ ก็คือจะเป็นการสุ่มนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะได้สอนถึงเกี่ยวกับการบวกลบคูณหาร และการหารปัดเศษ การหารเอาเศษนะคะ แล้วก็การ random นั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ThaiDBA ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ